แฟนรูม คืออะไรอะห้องลม
ทำไมห้องนี้เปิดไม่ได้อะ
ห้องลมนี่นี่ เนี่ยพี่ป้องมาห้องนี้ ตามมา
อุ้ยอุ้ยไฟดับไฟดับ ไอ้ยินยังไม่ดับขนาดนั้นยินออกมาก่อน
<laughs> นี่นี่พี่ป้อง อยู่นี่
ขวาดับนะ
ดับนะ
เนี่ยดับแล้ว
ทางขวาอะ
ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
เฮ้ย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 
รีบมารีบมายินยินยิน
โอ้โหทุเรศเหลือเกินมาซบ
<laughs>
ไอ้เหี้ยดูออกไอ้ยีนเป็นเก่ง
เหี้ย แล้วกูแหลกอยู่ไอ้เหี้ยกูก็บอกใจเย็น
ไอ้เหี้ย
มาซุป
ไอ้เหี้ย
นี่เรา
ตอนเล่นไอ้ยีนเล่นเก่งอะเมื่อกี้ได้ยินเลย
เหี้ย เว้ยเธอใจเย็นดิกูแหลกเว้ยมึงก็ใจเย็นดิ
ออกไปได้แล้ว
เข้าไปไหม
ไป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 
ซ้ายตันขวา ซ้ายตันสอง เฮ้ย
ไฟมันดับปะ
ตัน ไม่ตันนะ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย ของอะไรอะเก็บอุปกรณ์
นี่ไง keycard fragment
ไหนอะ เก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
นี่ปะ
เนี่ย
อันนี้แฟนรูม
เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยไปดับ
เอ้ยออกมาออกมาได้ก่อนออกมาได้ออกมาได้ตรงทางสว่าง
นี่ไง upgrade keycard to one
มันจะเป็นนมไป
เมื่อกี้มันทำกุญแจเสร็จแล้วใช่ไหม
ความสวยแล้วเนี่ย
พี่น่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ
กลัว
เกลียดอะ
มันบอกว่า can open white door ตู้สีขาว
นี่นี่ปะนี่ได้ปะ
อ๋อไว้ดอมานี่
อุ้ยเฮีย
อะไร
แห่คุยต่อยปากแตกแล้วไอ้ยินไอ้ยิน
<laughs> ยีแหลกยีแหลก
อยู่ไหนกันนะ
ออกมาออกมา
มา
เช
เดี๋ยวรับ
อู้
ี่ย
กู ไอ้พ่อไม่เห็นจริงเหรอ
อะไร
เห็นกูเห็นแล้วกูอุ้ยแล้วไงเหี้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะไอ้บีมโดนเหรอกูเข้ากลับมา
มานี่ครับ
safe room แล้ว
มานี่
<laughs>
พี่ยีน หนูไม่คิดว่า เปิดก่อน มานี่ มา
ที่บีมโดนไม่ใช่เหรอ
ป้อง
ไม่โดน
ป้องมากูดิป้อง
เห็นเฉย
เดี๋ยวกูดูไอ้นี่ก่อนสมุดว่ามันคืออะไร
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไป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 
อุ้ยหนูเห็นหนูเห็นหนูเห็น
ไอ้ปุ้นเจ็บไอ้ปุ้นเจ็บกูหนี
โอ้ยมืดมากเลยอ่ะ
ก็ไฟมันดับไง
เมื่อไหร่จะสว่าง
ทุบ
เฮ้ยหนูมองไม่มันมืดมากอ่ะหนู reset ตัวได้ปะ เฮ้ยทำไมมืดจังอ่ะ
มาแฟนรูมอุ้ยไอ้ป้องไอ้เฮียเอ้ย
Reset แม่งเลย
ไอ้ป้องเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ป้องเอ้ย
โหลอยู่ไหนกันอะ
อยู่พี่มาเอาสมุด
ที่อยู่จุด save อะจุด save ไอ้ตรงแยกอะ
ไอ้ป้องมึงส่องไฟไปตรงนั้นดิเมื่อกี้กูเห็นหัวอะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยไฟดับไฟดับ
เฮ้ยไอ้บีม safe room ไปปะ
นะ
เนี่ยน่ะหนึ่งสองสามไป วู
สวย
เฮ้ยทำไมขึ้นว่า fan room วะ
เฮ้ยหนูเหงาอะ
ไอ้ปุ้นเข้ามาในท่อใช่ไหมปุ้นมันจะมีทางขึ้นมาแล้วปุ้นตรงตรงเอา
อืม ไฟดับยัง
ดับของพี่ดับอยู่อะ
เฮ้ยกูว่าของเรามันไม่ได้ไฟดับไวบีม
หนูดับแล้ว
มันไม่มีไฟ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่มันมืดเมื่อกี้เข้าไปก็มืด
ไปพร้อมกันพร้อมกัน
เฮ้ยมารับหน่อย
เข้าทอมาเลยเข้าทอมาเลย
พวกพี่
นั่นเจอ
ปุ้นมาดิ
เฮ้ย
ไฟฟ้าพี่ป้อง
นั่นไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยไอ้ปุ้นมาปุ้นมา
มา save ลุงกันมา save ลุงกัน
คือคนนึงไปทางนู้นคนนึงไปทาง
ไอ้ไอ้ป้องไม่มา save ลุงก่อนเหรออ่ะไปไปไอ้เยแล้วมึงไม่ตามปุ้นมาเหรอ
กูเจอ screwdriver
ก็ตอนแรกกูตามปุ้นไปแล้วแล้วสักพักปุ้นก็ reset พอปุ้นมันวิ่งไปก่อนแล้วหลังจากนั้นกูกลับเข้ามา safe room เพราะปุ้นอ่ะโดนไอ้นั่นน่ะกัดจนเลือดส้ม
คือหนู
แล้วปุ้นก็ติด bug ไอ้
แดง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ห้องไอ้
พี่จะมองไม่เห็น
นั่นแหละมองไม่เห็นแล้วปุ้นก็เลย
เพราะว่า
reset แล้วหลังจากนั้นกูก็หายจากปุ้นไปเลย
พี่ต้องปรับ พี่ต้องปรับให้มันเป็นแบบ
ไอ้เย็นมา
เป็นแบบ
กูตายละมารับมึงละ
ไอ้ป้องเห็นปุ้น
โอ้โหข้างนอกมืดตึ๊ดเลย
ไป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  มามาตามมาตามมา
มันหยิบด้านเดียวบ้อง
เอา
อืม พูดเชี่ยๆเราด้วยดิ
นี่ไงจริงด้วย
เอ้า ไปไหนกันแล้วอ่ะ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เน่ๆพวกพี่อยู่ด้านบน
ปากัวเหรอ
น้องน้องขึ้นมาเร็ว
ปากัวอะไร
โอเคมันทำงานละทำงานแล้วมันทำงานละ
แต่ แล้วทำไงอ่ะ
มันทำงานแล้วทำงานแล้วได้แล้ว
ไหน ต้องนั่งปรับภาพไปปรับภาพมา
เอ้ยไฟดับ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 มานี่มานี่มานี่ยินมานี่ยินไปไหน ยิน
เปิดประตู
ไม่มึงไปไหนมึงถอยหลังกลับมาดิ
พี่กูอยู่กับไอ้ป้อง
เฮ้ยมันไม่เห็นดับเลยอะคืออะไรเฮ้ยนี่ไงมันดับแล้ว
เออเราไม่มีแบตแล้วอะแต่เราได้กุญแจไอ้นี่มาละ Yellow Door
อย่าเราออกอุ้ย
อุ้ย
คุณ
ว้าว ว้าวว้าว ว้าว
ไปเปิดยังอะ
เปิดแล้วป้องเห็นปะ
You see it right? You see it?
ไปข้างบนแล้วห้องเราติดแล้ว
ไฟติดแล้วไฟติดแล้ว
เออไปไปไป
อ่าติดแล้วติดแล้วมึงมาเปิด
เฮ้ยเปิดตรงนี้ได้เลยว่ะเออดีดี
เฮ้ยเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์มาเร็วมาเร็ว
ดีมานี่ก่อน
เอ้า เฮ้ยกูลงลิฟต์มาแล้ว
อ้าวเชี่ยมานี่มานี่
ฮะ
ก็บอกว่าให้
มาตรงห้องทองมาตรงห้องทองอ่ะไอห้องทองมึงอยู่ในห้อง safe ใช่แล้วมึงออกมาได้เลย
เลี้ยวขวาไอ้เลี้ยวซ้าย
ปุ้น
ครับ
รอก่อน
คือเป็นคนอย่างนี้เหรอวะ เชี่ย เอ้า เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมเราเปิดไม่ได้อ่ะ
อ้าวแล้วทำไมมันขึ้นมา
อ๋อไอบีมมันใช้อยู่
มาขึ้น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 มา
<laughs>
พี่พี่ขึ้นมารับป้องพี่ขึ้นมารับป้องพี่ไม่ทิ้งปุ้น
ไม่ คือโคตรทิ้งอะไม่ต้องพูดว่าไม่ได้ทิ้ง เฮ้ยแล้วไฟมันดับเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
อ๋อเนี่ย battery station
เฮ้ยไฟมันดับป้องเข้ามากันข้างในมีไฟ
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้สว่างกว่าวะ
<laughs>
กูจู้ผีแล้วแบบกดลิฟต์ขึ้นอ่ะ
ไม่ทัน เนี่ยพี่ป้องโหล
อืม
มาแล้ว
โอเคมา
มาเสร็จแล้ว
บักเก็ตแปลว่าอะไรอะ
ถัง
เออตัวนี้สว่างกว่าจริงว่ะไอ้เหี้ย
ไม่แบบไม่มีแบบคำแบบ แสลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถังเลยอะถังน้ำเลย
ใช่ปะ
มันจะสวบเหรอวะ
สั่งแนม
มันให้ไปตักที่อะไรวะ
ไม่
ป้องอยู่ไหนอะ
เข้าห้องแดงมาแล้ว
ไอเวนเนี่ยกูโดนทิ้งสินะ
ยิน
อ้าวมึงไปไหนเนี่ย
<laughs>
แล้วมันเหมือนคนรีบวิ่งอะเก็ตปะมันจะแบบเดินก้มหน้า
คือตอนนี้พี่ต้องก้มหน้าเว้ยเพราะพี่แหลก
จริงด้วย
เออหนูเคยเป็น คลิก
อุ๊ย
ระเบิดระเบิด
เฮ้ยใครเล่นนะใครเล่นนะเล่นดีๆดิเฮ้ย
พวกมึงอยู่ห้องไหนกันประตูไหนกัน
ตัวเหลืองตัวเหลือง
เฮ้ยมันจะชดแล้วเฮ้ยมึงกดลงมาดิ
เออ
เฮ้ย Unlock Machine Hallway
วิกตอเรีย
Go to hallway
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันจะดับเหรอ
ตอนนั้นเหรอ
มาตรงต้นลิฟต์เลยต้นลิฟต์เลย
มามาตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยมีเกมอีกแล้ว
ทุเรศไอ้เหี้ยรังแกคนแหลก
คืออะไรอ่ะต้องทำให้มันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตอนแรกมันแดงหมดอยู่แล้ว
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละคือถ้ามึงกดอันนึงอ่ะอันนั้นมันจะยุบไปแล้วมึงทำให้มันเป็นบันไดขึ้นต่อขึ้นไปข้างบนเว้ย
กี่แถว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเออว่ะ
ไม่เก่งมากมั้งไอ้เหี้ย
ก็มันเพิ่งสังเกตไงมึงดูดิ
เก่งนะ
ไม่ได้เก่ง
ชีวิตยังไม่ winner เอ้ยทำเร็วๆดิ
เหี้ย
โอ้ยแม่งเลย
เออ ทำเลยดิ
ผิดเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็
ถูกแล้ว ได้แล้ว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 
ได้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 
คือมันให้แค่คนเดียวขึ้นมาเหรอ
เก่งเนี่ย
ทังสเตน
Why I can
เอาทังสเตนไปทำอะไรอ่ะ
ไปทางไหนวะ
น่าจะกลับไปที่เดิมแหละ
แม่งพัซเซิลที่อะไรเนี่ย
มันต้องใช้ทังสเตนทำอะไรสักอย่าง เฮ้ยมันบอกว่าอะไรอ่ะ Push it emergency
คุณแหละ ไฟดับไฟดับ
full
อุ้ยอุ้ย
fill fill fill
อุ้ยไอซอไอซอไอซอวะไอซอนะ พี่ยินเงยหน้าเงยหน้าพี่ยิน
H2O นี่คือ
เมย์ทำไมเมย์ก็แหลก
H2O อ๋อ ไอ้นี่ปะ
น้ำ
อืมเออ แล้วหาก่อนเพื่อความ
ใช่มันคือน้ำ H2O คือน้ำ
แล้วถ้าฮามเนาะ
เราต้องไปตักน้ำมาไอบีม
แล้วถ้า
น้ำอยู่ไหนก่อน
ตอน น้ำอยู่ไหนก่อน Kitchen
เฮ้ยนี่ไงห้องนี้ไง
ก็ตรงนี้ป่ะ
เออเอ้า
เนี่ยเออไอ้เหี้ยเอา
โอ้
ที่เรามาแต่แรกก็ถูกแล้วนี่ว่ะเห็นปะล่ะ
ห่วย ไม่แค่ต้องเอาวางเอา
คุยเรื่องอะไรกันเหรอ
bucket วางตรงพื้น
ไอ้ป้องไอ้ป้องไอ้ป้องป้องป้องไฟดับป้องไฟดับ ทำไมอ่ะ เอาน้ำเปลี่ยนแปลงเอ้ยเปลี่ยนเป็นพลังงานเหรอแบตเตอรี่
น้ำ
ใช่
โดนความร้อน เป็นแบตเตอรี่ได้ไงวะ
นะ
นั่นดิ
ผมไม่ตั้งใจเรียนเคมีฟิสิกส์อ่ะ
น้ำโดนความร้อนก็แค่เป็นน้ำเดือด
เออก็ถูกนะ
เออ
แต่พลังงานน้ำไงแบบ ปะ
อืม
ช่างมันเถอะ
แบบมันคล้ายๆแบบงูพิษงูเห่าที่เขาว่าร้ายอ่ะ
อย่าไปคุยด้วย
อ่ะแล้วไงต่อ
ตัด <laughs> ตัดทุกคำป่ะแบบตัดอะตัดตัดคลิปอะ
บ้องมืออยู่ไหนอ่ะ
ถ้าทุกคำเลยวะ กู
ช่างมัน
อยู่ห้องสร้างกุญแจ
คืออะไรเดินเหรอ
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยอ้าว
เอ้า
โดนบัฟ
อ้าว part ทู
End of part 2 อันนี้เราเล่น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 ต่อกันเลยมาพักไปเรื่อยเลยเหรอ
นั่นดิ
น่าจะ
ไม่ให้กูพักเลยเหรอ
เดี๋ยวจะพักแค่นี้แล้วเล่นต่อพรุ่งนี้